ก็สวัสดีนักเรียนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการอ่านโน้ตในกุญแจซอลนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเลย เปิดเพลงก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาในสู่เรื่องของการอ่านโน้ตในกุญแจซอล เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำ signature แล้วบรรทัด 5 เส้นนะครับ ก็จะมีบอกไว้ ก็ทำไมถึงเรียกบรรทัด 5 เส้นก็มันมี 5 เส้นนะครับ อย่างแรกเลยเส้นที่ 1 เราจะเรียกลายนะครับ หรือว่าช่อง line เนี่ย line 1 line 2 line 3 line 4 line 5เห็นไหมครับเอามาใกล้ๆ ลาย1 2 3 4 5 นับจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วตัวที่เป็นช่องเนี่ยก็จะเรียก space ก็คือช่องว่าง ช่องก็จะมีกี่ช่องครับ 4 ช่อง การหลักการจำโน้ตง่ายๆนะครับ ก็คือโดยใช้สูตรเลยก็คือ 1 เห็นไหมครับ โน้ตที่อยู่ในช่องกับโน้ตที่อยู่ในเส้นในเส้นมันมี 5 ตัว เราจะจำ5ตัวลำบาก งั้นจำแค่ในช่องหรือว่า to space ก็ได้นะครับ in space ก็ได้พอเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะเข้าใจว่าในช่องเนี่ยมันมีโน้ตตัวอะไรบ้าง ให้นักเรียนท่องเลย ฟา ลา โด มี เหมือน ถ้ามีอีกตัวนึงเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์พังฟิวเจอร์เลยนะฮะอยากเปิดเพลงฟังหน่อยพอเสร็จแล้วพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จำที่ฟาลาโดมีเห็นไหมครับ ซึ่งรวมความหมายและอักษรแล้วจะอ่านคำว่า face ก็คือหน้า Facebook หรือว่าหน้าเรานี่แหละนะครับพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะจำเห็นไหมครับฟาลาโดมีหรือเวลาทำทดสอบอะไรก็จะดูฟาลาโดมีโน้ตที่อยู่ใน space เห็นไหมครับคราวนี้พอโน้ตที่อยู่ในเส้นน่ะมันมี 5 อักษร มันจะไล่ลำดับไปเป็นขั้นเสียง หรือเรียกกันอย่างนึงก็คือสเกลนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ ที่เราจะเรียนกันต่อมาโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลเราจะเรียนอยู่แค่นี้นะครับ เรียนโน้ตแค่นี้พอเราทำความเข้าใจได้ปุ๊บ คราวนี้เราลองมาใช้ลองก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โน้ตที่อยู่เสียงสมมุติว่าโน้ตเป็นเสียงฟาเสียงลาเสียงลาปุ๊บเนี่ยโน้ตที่มันอยู่เนี่ยมันก็อยู่ช่อง space ที่2แล้วมันก็คือเสียงลาเห็นไหมครับ เสียงลาตัวนี้ตัวลานี่เห็นไหมครับถ้างั้นแล้วถ้าโน้ตมันขึ้นไป มันก็จะไล่ตามระบบของมันเลย พอลาปุ๊บก็จะเป็น ทีโดเรมีฟาซอนไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโน้ตที่อยู่อย่างเงี้ยเสียงโดที่นักเรียนจำได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอกันบ่อยนะครับพอเจอกันบ่อยปุ๊บคราวนี้เกิดอะไรขึ้น ก็จะจำแต่เสียงโดเส้นเนี้ย มันก็คือบรรทัดที่อยู่ในบรรทัด5เส้นด้วยแต่ตามประวัติศาสตร์แล้วบรรทัด5เส้นเนี่ยมีทั้งหมด11เส้น คือให้แยกแบ่งออกเป็นย่านแหลมกลางโทนออกมานะครับเพื่อให้จัดระดับเครื่องแต่ละเครื่องให้มีความเสียงเป็นยังไงเสียงเบสเป็นยังไงเสียงกลางเป็นยังไงกุญแจมีเกือบ10กุญแจกว่านะครับที่ ในระบบของดนตรีก็คือแต่ว่าเราจะเรียนระบบที่นิยมใช้ที่สุดคือกุญแจซอลหรือ treble clef นะครับ อ่ะพอเสร็จแล้ว พอเสียงโดเห็นไหมครับเส้นอันเนี้ยเขาเรียก legend line หรือเส้นน้อยคือเส้นน้อยก็คือมันมีไม่ครบมันมีไม่เต็ม คือก็ขีดแค่ตัวเดียวเห็นไหมครับมันอยู่ใน space แต่ไม่ได้อยู่ใน space อยู่ในลาย ที่อยู่ในบรรทัด5เส้น นะครับมันก็จะไล่มาเหมือนตัวเนี้ยก็จะเหมือนอยู่ใน space ที่อยู่ข้างนอก นะครับไล่มาโดเรมีฟาซอลลาทีโด เราเอาใน space อย่างเดียวก่อน พอลองนะครับ ปั๊บปั๊บปุ๊บลองลบ โน้ตที่อยู่ใน space สมมติว่าเป็นโน้ตตรงเนี้ย เห็นไหมครับนักเรียนก็มาดูโน้ตตัวไหนครับตัวที่อยู่ในช่องข้างล่าง อยู่ในช่องตรงนี้หรือว่าช่องตรงนี้นักเรียนก็จะรู้ว่าช่องที่2มันคือเสียงลาทั้งนั้นแล้ว มันจะสลับกันเป็น space line space line space line ขึ้นไปเรื่อยๆจนสูงสุดเลยเห็นไหมครับไล่ไล่ เอาดูดิจะไล่สูงไหน สูงไหม เห็นไหมครับพอมันต่ำเกินปุ๊บ มันจะกลายเป็นโน้ตตัวไหนมันจะกลายเป็นโน้ต ที่มีสีแดงก็คือย่านมันต่ำมากเกินไป เห็นไหมครับอันนี้จะอยู่ในกุญแจซอลพอดีพอดีเห็นไหมครับแต่ที่เราเรียนกันจริงๆก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ พอเราได้ปุ๊บให้จำตรงนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะจำช่วงนี้ก็ได้ก็จะโอเคหน่อยเห็นไหมครับมีซอนทีเลฟาเนี่ยคราวนี้มันเยอะ การที่เราจะจำได้เนี่ยเหมือนเวลาเรา ตบมือตามปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บตามได้แต่ถ้าทิ้งระยะเวลาปั๊บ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 นักเรียนจะจำไม่ได้แล้ว ให้นักเรียนจำแค่ปั๊บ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 เห็นไหม4ตัวก็ยังจำได้อยู่ในระยะการที่เร็วนะครับอ่ะพอเสร็จปุ๊บ ระบบต่อมาที่เราจะเรียนเลยก็คือระบบโซฟา ระบบโซฟาก็คือตัวนี้ อ่ะต่อมาเลยนะครับ เราก็จะอ่านโน้ตและอ่านโน้ตในระบบกุญแจซอลโดยใช้ระบบโซฟา ระบบโซฟาก็คือการใช้นี่เห็นไหมโดเรมีฟาซอลเป็น lyric ของมัน ก็คือมันจะมี little เป็นตัวอักษรอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนอีกทีหนึ่งก็คือโน้ตตัวโดเนี่ยจะใช้ C แทนนะครับ C D E F G A นะครับไล่ระดับไปเรื่อยเลยเห็นไหมครับ หรือนักเรียนจำไว้ก็ตัว A ก่อนเห็นไหมครับ A ก็คือตัวถ้าไล่ในอักษรของภาษาอังกฤษก็ A B C D E F G เห็นไหมครับ แล้วก็กลับมา C คิดง่ายๆ แต่นี่เราไม่ได้โดเรมีฟาโซลาทีโด ให้นักเรียนจำอักษรไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ โดขึ้นด้วย C แทนโซฟาด้วย เลก็คือตัว D เห็นไหมครับ มีก็ E ฟาก็เห็นไหมครับ G ซอลก็จะเป็น G ลาก็ A เลยเห็นไหมครับ T ก็จะเป็นตัว B นะครับbreeze พอเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะได้มาเรื่องของตัวระบบอักษรอีกอันหนึ่ง นะครับ ระบบอักษรที่เราจะใช้กันเห็นไหมครับโดก็ D O ลา E นะครับ ก็คือตัวเลเนี่ยก็คือ R E นะครับมีก็ M I ฟาแต่ตัว G จะ S O L โซนะครับโซโซ แต่ถ้าทำไมแต่เราเรียกซอนกัน ถ้าซอนปุ๊บมันจะกลายเป็นอีกระบบ ระบบใกล้ๆเคียงกันนะครับ ถ้าเราเรียนลึกเข้าไปเดี๋ยวเราใช้ระบบนี้ก่อน จะมีโจทย์ให้นักเรียนลองทดสอบดูนะครับ โอเค แล้ว เดี๋ยว แบบทดสอบก็จะอยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ โอเค ระบบอักษรจะง่ายหน่อยนะครับ ลองจำให้ดีเมื่อเราจำโน้ตได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับจำแค่ระบบนี้เอา ระบบ ฟาลาโดมี นักเรียนก็จะสามารถ ปฏิบัติเครื่องดนตรีได้นะครับ แล้วก็มาดูสัดส่วนกัน สัดส่วนก็มาจากที่เรียนในเรื่องของ Time Signature นะครับ โอเคแล้วยังไงอย่าลืมทำแบบทดสอบกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ